กลับมาอีกครั้งกับ NewPcx160 ปี 2024 นะครับ ซิ่งผสมหวานนะครับ ก็จะเป็นขาวตัดชมพูคิตตี้นะครับ คาร์บอนเยอะมากนะครับ เลือกระบบเบรก Brembo ทั้งคันเลยนะครับ ยังไม่พอทีเด็ด ที่สั่งมาให้พิเศษคันนี้ก็คือ SC Moto ครับ ตัวนี้เป็น special part เลยนะครับ เพราะว่าสั่งทำมาให้นะครับ ก็เป็น SC Moto ไทเทเนียมทั้งใบนะครับ ในส่วนของ swing arm นี่ดูดีๆครับ swing arm คันนี้ก็เป็น swing arm ที่เรา request มาให้ว่าอยากให้ลูกค้าใส่นะครับ เป็น arm ที่ไม่ต้องมีขาจับปั๊มเห็นไหมจบได้ใน swing arm ตัวนี้เลยนะครับ ตามคำเรียกร้องกลับมาอีกครั้งกับ NewPcx160 ปี 2024 นะครับ คันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดง0 โลเลยก็ว่าได้นะครับ เจ้าของรถอยู่ที่8 ริ้วนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เจ้าของเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ ก็คือ น้องเขา request เลยว่าอยากจะได้รถที่เป็นสีขาว แต่ว่าล้อเนี่ยขอเป็นสีชมพูได้ไหมเพราะอยากได้แบบหวานๆนะครับ เจ้าของก็ น้องเขาน่ารักเลยนะครับ แต่งตัวหวานๆเหมือนกัน รถก็ออกมาทรงนี้ปุ๊บ ผมว่าเหมาะกับน้องเขาเลยครับ ซิ่งผสมหวานนะครับ ก็จะเป็นขาวตัดชมพูคิตตี้นะครับ ถ้าเห็นอยู่ตามกล้องตัวนี้นะครับ จะเห็นเลยว่าคันนี้คาร์บอนเยอะมากนะครับ ถ้ามีคำถามกลับมาว่าพี่แล้วคาร์บอนทำไม คันนี้ถึงมีเยอะ ต้องบอกว่าคันนี้น้องเขาสั่งทำนะครับ แล้วก็รอประมาณสัก 20 วันนะครับ เพราะว่า PCX อะที่ร้านไม่ค่อยได้สต็อกแล้วนะครับ ก็ถ้าอยากได้ก็ต้องสั่งแล้วก็รอนิดนึงนะครับ โอเค ไหลต่อมานะครับ ในส่วนของชุดทรงซิ่งที่เราพูดไปเนี่ยน้องเขามีการเลือกระบบเบรก Brembo ทั้งคันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดปั๊มบนนะครับ ที่เป็น Brembo อิตาลี RCS นะครับ ขวาซ้ายเลย เลือกใช้แฮนด์ทรงกลาง แฮนด์ทรงกลางเนี่ย เพื่อนๆเห็นนี่ไหมนี่เวลาเลี้ยว จะมีคำถามนะครับว่าปั๊มติดไหมคันนี้ไม่ติดนะครับเห็นไหมนี่ ตั้งก้านได้เลยเนี่ย ตั้งไกลๆก็ไม่มีโดนเห็นไหมครับทุกคนโอเค สวยๆเลยนะครับโอเค แล้วก็ ชิวหน้าสไตล์ Jack Shop ครับ ตัวนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ จะเป็นงานเลเซอร์เลยนะครับ Jack Shop ผมไม่ดื้อ Dodo Project นะครับนี่แล้วก็เป็นชิว2ชั้น มีการเปลี่ยนไส้กลางให้เป็นสีครับ เรามีสีเขียว สีใส แล้วก็สีฟ้านะครับเพื่อนๆ มาดูด้านล่างกันบ้างครับนี่ วงล้อเดิมทำสีชมพูคิตตี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ทางร้านเลยนะครับ ก็สีจะคนละแบบกับ powder coat นะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองดูครับงาน 2K ก็จะสวยแบบนี้นะครับ โอเค เป็นมุกเกตนะฮะชมพูแล้วก็เป็นมุกเกตออกเหลือบม่วงหน่อยนะครับนี่สวยๆเลยยางยังเป็นยางเดิมอยู่นะครับ แต่วงล้อเพื่อนๆเวลาไปสับสีล้อนะครับดูหน่อยนะว่าล้อหน้าเนี่ยมันเหมือนกับล้อที่เพื่อนๆใส่ไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าไม่เหมือนนะมันใส่ไม่ได้นะเดี๋ยวมีปัญหานะครับดูกันนิดนึงล้อหน้าถ้าเป็นตัวเก่าจะมีรูน็อตยึด ABS แต่ถ้าล้อหน้าตัวใหม่จะไม่มีรูยึด ABS แล้วก็จะเป็นจานดิสที่มีแผ่น ABS ในตัวนะครับหรือดูจานดิสของคันนี้ก็ได้จะคือเอา ABS ไปไว้กับตัว จานดิสเลยนะครับ ในส่วนของระบบเบรกด้านล่างนะครับด้านหน้า เจ้าของรถเขาขอว่าพี่หนูอยากได้เป็นแบบปั๊มหูชิดนะครับนี่ก็จัดให้นะครับจานก็เป็นคามุยลายก้างปลาตัวใหม่นะครับเนื่องจากว่าปั๊ม Brembo เนี่ยผมก็ต้องระวังให้เป็นพิเศษก็เลยทำการตีลวดให้นะครับ ตีลวดแบบนี้เพื่ออะไรสมมุติว่าถ้าน็อตคลายออกมาเนี่ยยังไงน็อตก็จะไม่หลุดจากปั๊มนะครับเพราะว่ามันจะหมุนไม่ได้มันจะติดลวดก่อนนะครับนี่เราตีให้2จุดเลยหัวสายถักก็เป็นคามุยนะครับสีม่วงปั๊ม Brembo หูชิด4 pot ตัวนี้ก็หล่อลงตัวกับ PCX ใครที่อยากใช้ระบบเบรกนะครับเปลี่ยนแค่ปั๊มล่างได้ไหมได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนปั๊มบนแบบนี้ก็ทำได้นะครับเพื่อนๆลองไปหาดูนะครับเอาง่ายถ้าอยากจะใส่ปั๊มล่างเป็นปักข้างนะครับหน้าหลังสามารถใช้ปั๊มเดิมได้เลยหรือแม้กระทั่งเป็นหูชิดผมก็ทำได้ซึ่งผมเคยทำรถพี่จอไรเดอร์ไปนะครับปั๊มตัวเนี้ยเป็นเดิมไม่ต้องเปลี่ยนเป็น Brembo แบบนี้นะครับก็จะเป็นปั๊มที่เป็นมีฝากระปุกสามารถใส่ฝาเป็นสีม่วงก็ได้นะครับเดี๋ยวผมหาภาพขึ้นให้ดูนะครับแล้วก็ถ้าแฮนด์เดิมล่ะหน้าตาจะเป็นไงพี่โดก็สวยนะครับแฮนด์เดิมเนี่ยมันก็จะเป็นทรงตัวยูขึ้นมาสูงประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเบาะก็เลือกใช้เป็นของพี่หน่อยวัดด่านครับปาดบางทรงกลาง2ตอนนะครับนี่แล้วก็เบาะเนี่ยตัวเนี้ยมันสามารถจะเป็นโครงเทียมก็ได้โครงแท้ก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะ ชอบนะครับ ยังไม่พอทีเด็ด ที่สั่งมาให้พิเศษคันนี้ก็คือ SC Moto ครับตัวนี้เป็น Special Part เลยนะครับเพราะว่าสั่งทำมาให้นะครับก็เป็น SC Moto ไทเทเนียมทั้งใบนะครับในส่วนของชุดโช้คเลือกใช้เป็น Profender ครับ ขนาด 365 มิลนะครับคือตรงรุ่นเลยสูงเท่าเดิมนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนสีสปริงให้เข้ากับวงล้อเห็นไหมเพื่อนๆสวยไหม ตัวนี้เป็น ตัวรุ่น X Series นะครับสามารถปรับได้ถึง 3 จุดไม่ว่าจะเป็น Compression นะครับ Preload แล้วก็ Rebound นะครับ โช้คเจ้า X Series ของ PCX เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2 สีนะครับสีดำกับสีแดงเพื่อนๆแล้วถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนเม็ดปรับตัวนี้กูก็มีน้ำเงินแดงส้มเขียวม่วงนะครับโอ้หลายสีจัดนะครับในส่วนของ swing arm นี่ดูดีๆครับ swing arm คันนี้ก็เป็น swing arm ที่เรา request มาให้ว่าอยากให้ลูกค้าใส่นะครับเป็น arm ที่ไม่ต้องมีขาจับปั๊มเห็นไหม arm คามุอินะครับตัวนี้ก็จะมีขาจับปั๊มในตัวนะครับพอใส่กับปั๊มปักข้างเดินสายถักแบบนี้ก็จะสวยเห็นไหมครับทุกคนนี่ล็อกมีจุดยึดให้ครบหมดนะครับคือว่า NewPcx160 เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นดิสหลังอยู่แล้วแล้วก็มีปั๊มเบรกอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าจะเปลี่ยนใส่ swing arm โคมุอิเพื่อนๆต้องเปลี่ยนปั๊มนะครับไม่สามารถนะที่จะซื้อ swing arm 1ตัวแล้วก็ไปใส่กับปั๊มเดิมได้นะครับเพราะว่าตัวปั๊มเนี่ยมันจะเป็นจุดยึดคนละแบบกับเจ้า Brembo นะครับซึ่ง swing arm ตัวเนี้ย ผมกับทางเฮียตู่คามุอิเนี่ยอยากจะให้มันออกมาเป็น swing arm แต่งซิ่งเพื่อที่เพื่อนๆที่อยากจะเปลี่ยนปั๊ม Brembo เนี่ยไม่ต้องไปซื้อขาจับปั๊มนะครับคือจบได้ใน swing arm ตัวนี้เลยนะครับ swing arm จะมีทั้งหมดอยู่2สีนะครับจะเป็นสีเงินอยู่ราคา 8,000 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นสีดำเงินแบบนี้จะอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ ปั๊มปักข้างตัวนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะหาได้กันนะครับ เป็นไง จุดยึดดีครับ ถ้าเป็นท่อเดิมก็ยึดได้เลยนะครับ จุดยึดตรงนะครับ ถ้าเป็นท่อแต่งก็ถ้าเขาทำมาตรงรุ่น มันก็จะยึดได้ตรงจุดเหมือนเดิม ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ จานหลังเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไซส์นะครับ มันจะมี 245 มิลนะครับ กับ 220 มิล มันต้องอยู่ที่ว่าล็อตนั้นน่ะทางโรงงานเขาผลิตสวิงอาร์มไซส์ไหนมา ถ้าเขาผลิตไซส์ 220 เพื่อนๆก็ไม่ต้องเปลี่ยนจาน แต่ถ้าเขาผลิตตัว 245 ก็ต้องเปลี่ยนจานยังไงดูข้อมูลนะครับ เวลาซื้อในออนไลน์ดูก่อนนะครับว่าสวิงอาร์มตัวนี้เขาใช้ขาจับปั๊มไซส์เท่าไหร่ เดี๋ยวเพื่อนๆซื้อมาผิดเดี๋ยวเสียเวลานะครับ ก็คันนี้ผมชอบนะส่วนตัวผมรู้สึกว่าสีขาวเนี่ยแต่งกับอะไรก็สวยนะครับ ล้อชมพูคิตตี้แบบนี้ ชุดแต่งม่วงทานอสจากคาโมอีแบบนี้นะครับ แล้วก็งานคาร์บอนจากแบรนด์คาร์บอนไนของทางร้านนะครับ แบบจัดแน่นจริงๆนะครับ และนี่คือ NewPcx160 สีขาวนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดที่ทาง Honda นะครับ จัดมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้จะส่งกลับไปที่ 8 ริ้วเลยครับ ก็ขอบคุณเจ้าของรถนะครับ ที่ให้โอกาสเราในการรีวิวก่อนที่จะส่งรถไปนะครับ เพราะจริงๆน้องเขาอยากได้รถแล้ว แต่ว่าผมขอน้องเขาไว้ว่าอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนฝากทุกคนติดตามนะครับ ช่อง Dodo Project นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามมาเยอะๆนะครับ ช่วงนี้จะขับมาขยันเป็นพิเศษนะครับ ฝากด้วยครับ Dodo Project ครับ